โอ้ยอย่าลืมกดไลค์กับ YeaSayRuai ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe กับ YeaSayRuai ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ YeaSayRuai ด้วยนะ โอเค ไปแล้วบ๊ายบาย
เฮ้ยวันนี้เข้ามาในเซิร์ฟแล้วเฮ้ยมาหาอะไรเล่นใน Chicken Gun ดีกว่าเฮ้ยอยากเจอคนจริง ๆ เลยอ่ะเฮ้ยวันนี้ไม่มีคนให้ fight เลยเซ็งจริงเฮ้ยอยาก fight กับคนจริง ๆ เลยอ่ะเฮ้ยไม่มีใครมาดวลปืนกับฉันเลยฉันรู้สึกเซ็งจริงเฮ้ยเดี๋ยวขอดูสิเฮ้ยโอ้มันไม่ออกมาสักทีกลับก็ได้ว่าออกเซิร์ฟก็ได้เฮ้ยเชื่อเฮ้ยเจอเหยื่อแล้วเฮ้ย เฮ้ยนั่นเสียงอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรเฮ้ยอย่าเข้ามาแล้วแกเป็นใครกันนะเฮ้ย
เป็นพ่อมึงมั้งไอ้เหี้ย
โอ้ สวัสดีครับพ่อ ยิงยิงยิงใช่ไหมมาดิสัตว์ยิงแม่งเลยเหี้ยพ่อพ่อมึงพ่อมึงตายสัตว์ใช่ไหมมาดิจะแม่หลบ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 
ควายคือว่ายิงโง่ๆแบบนั้นจะโดนกูได้เหรอ <laughs> ไม่โดนกูหรอกแหละ ยิงไม่โดนกูหรอกแบบนี้ <laughs> ยิงไม่โดนไอ้ควายนี่ ยิงให้หมด
ไอ้เชี่ยเกือบไปแล้วเกือบโดนมันยิงแล้วไงเชี่ยเอ้ยอย่างนี้ต้องยิงคืนไปบ้างเอ้ยยิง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 ตายซอตายซอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยทำไมมันเก่งจังวะเอ้ยยิงไม่ได้เลยยิงไม่โดนเลยเอ้ยมันยิงฉันโดนหมดเลยอ่ะโดนทุกนัดเลยว่ะเจ็บว่ะเจ็บว่ะ เจ็บว่ะ
โอ้จุบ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 เอาชิบชิบหายแล้วไงกระสุนหมดเลยชิบหายแล้วกูตายแน่กูเนี่ยแหละตายแน่แน่โอ้ฉันว่าแล้วว่ากระสุนของแกต้องหมดจังหวะนี้แหละตายซะ
ยายตายตายตายหมดจริง
เฮ้ยชิบหายแล้วไม่เป็นกระสุน <laughs> กูตายแน่ๆเลยเหี้ยใครว่าล่ะกูหลอกมึงต่างหากโดนปืนมากเลย
กูเจ็บ
ไอ้เหี้ยเขามีปืนไว้ให้ยิงมึงโยนหาพ่อมึงอ่ะ ไอ้ควายขอให้ชนะก็พอแล้วไม่ว่าจะวิธีไหนก็ตามอ่ะ โอ้กูนี่มันหล่อจริงๆกำไรไว้ก็แน่กำไรกูขอปืนมึงไปแล้วกันนะไอ้โง่ เหี้ยแม่ อะโจ๊ะบุ่มบุ่มอะโจ๊ะบุ่มบุ่มอะโจ๊ะบุ่มบุ่มอะโจ๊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 ะอ๋อโยกเอวอะโยกเอวกันหน่อยอ๋อตีก้นอ๋อโยกโยกโยกครับเอาเจนก็เจนก็นุ่นก็โบก็โอ้พอเถอะไอ้เหี้ยไป